ลาแล้วผาชอ่อลาก่อนผาชอ่อนะมีโอกาสจะกลับมาเยือนใหม่นะคะผาช่อที่รักปฏิมากรรมจากธรรมชาติกระแสลมกระแสน้ำในอดีตการผ่านมานะคะเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะทางออกค่ะทุกคนไปตรงนี้เขาเรียกว่าห้อมกองกีดนะคะทุกคนเป็นทางเดินธรรมชาติเป็นร่องน้ำร่องทานน้ำนะคะ เราจะเดินไปถึงสถานีที่3มจอดรถเลยนะคะห้อมกองกีดนะคะปะกับกับคุดดาเดินตอนนี้สบายแล้วนะคะทุกคนเดินลงอย่างเดียวค่ะทุกคนเมื่อกี้เราขึ้นบันไดห้อมกองกีดมหัสจัทรณีแปรสันฐานนะนั่นก็คือร่องทานน้ำถูกกระแสน้ำนะกัดเซาะนะจนเป็นร่องน้ำหรือทางเดินนะคะ หินธรรมชาตินะคะแต่ว่าก็มีการปรับแต่งนะให้มันเหมาะสําหรับเป็นการเดินธรรมชาติด้วยนะคะโดยภาพรวมแล้วจะเป็นฝีมือของธรรมชาติค่ะกระแสน้ำนะคะห้อมกองกีดเราจะเดินลงไปเรื่อยๆนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะ ่าตอนนี้กูดาใส่รองเท้าผ้าใบมาก็โอเคนะคะอ่าขออนุญาตค่อยๆลงนะคะอ่านะเขาบอกว่าห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะคะไม่งั้นเราก็จะหลงสิคะนะอ่าเขาจะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะทุกคนเปิดให้เข้าชมผาช่อนะแปดโมงครึ่งแปดจดสามศนจนถึงสิบหจสามศนนะคะ 8โมงครึ่งถึง4โมงครึน,นะบ่าย4โมงเย็นนะคะอันนี้คือร่องทางเดินธรรมชาตินะคะจากธรณีการเปลี่ยนแปลงมหัศจรรย์ธรรมชาตินะคะตะกอนกรวดแม่น้ำปิงจัดเรียงตัวตามกระบวนการธรรมชาติตั้งอยู่บนผืนทรายแป้งได้อย่างน่าอัศจรรย์เห็นไหมนะเป็นทรายแป้งหรือหินทรายหินปูนนะคะ นี่นะคะทุกคนถ้าเป็นฤดูน้ําหลากนะคะคงจะมีน้ําไหลหลากนะคะอ่านะเป็นร่องลึกเลยนะคะทุกคนนี่จากข้างบนลงมาเป็นรองร่องทานลึกนะเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติเส้นที่สองนะมันจะเป็นเส้นซ้ายกับเส้นขวาคู่ขนานกันใครขึ้นทางข้างบนก็จะลงทางข้างล่างนี้ใครขึ้นจากข้างล่างนี้ก็จะลงทางข้างบนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะเมื่อกี้โคดาขึ้นข้างบน ขาลงเราก็ลงข้างล่างค่ะตามร่องทานน้ำนี่นะคะอ่าเป็นการกัดเซาะของกระแสน้ำนะคะทุกคนโอ้นะแดดหายไปแล้วทุกคนขอบคุณมากๆนะคะทำให้เราเดินได้อย่างมีความสุขนะคะไม่ร้อนนะคะทุกคนนะคะปโคดาจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะเห็นไหมอันนี้ก็กระแสน้ำกัดเซาะอันนี้เป็นดินผสมหินนะหินกรวดนะคะ อ่านะก็เป็นรูปร่างเล็กๆน่ารักไหมนะนี่เหมือนเหมือนผาม่านเล็กๆนะนี่ทุกคนนีปฏิมากรรมธรรมชาตินะคะเห็นไหมนะการกัดเซาะของแรงน้ํานะคะอาเราเดินต่อนะคะตามเส้นทางเดินธรรมชาติร่องทานห้อมกองกีดเ <c oughs> มื่อกี้เราขึ้นข้างบนคือม่อนลองแหงนะ ม่อนลองแหงนะทางขึ้นนะคะเป็นบันไดเจ็ดสิบเจดขั้นนะคะแล้วก็ถึงผาช่อนะตอนลงก็ลงทางเดินธรรมชาติร่องทานนะห้อมกองกีดเห็นไหมเป็นทางเดินแคบๆได้หนึ่งคนนะคะนะจุดไหนที่มีทางแยกเขาก็จะมีป้ายนะคะห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะคะไม่งั้นคุณจะเหนื่อยนะคะเพราะว่าเดินขึ้นดอยเห็นไหมกีดจริงๆคะ่ะทุกคนนี่นะ แคบนิดเดียวค่ะเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยนะทางแคบนิดเดียวแค่เดินได้คนเดียวนะอืมนะคะกีดจริงๆค่ะ <c oughs> เขาเรียกว่าห้อมกองกีดอ่ะได้ค่ะแม่เราจะผอม <c oughs> เราจะผอมไปด้วยกันโอเคได้ค่ะแม่โอเคเราจะผอมไปด้วยกัน <c oughs> โอเคนะคะอ่าใครมีทางเดินขึ้นสองทางนะขึ้นลงนะคะซ้ายกับขวา ขึ้นซ้ายก็ลงขวาขึ้นขวาก็ลงซ้ายของคูดานี่ขึ้นซ้ายลงขวานะคะขึ้นซ้ายจะจะเหนื่อยนิดนึงขึ้นบันไดแต่ถ้าลงลงแบบทางราบนะ,ะนี่เดินไปเรื่อยๆนะตามร่องน้ําร่องทานน้ำนะคะต้องไปพิสูจน์บันไดก่อนนะคะขึ้นก่อนแข็งแรงมั่นลองแหง อันนี้เป็นอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆคะ่ะบ,บัตรใบอิดป็นถึงเลยค่ะทางนี้ไม่อิด <c oughs> ทางนี้เป็นทางราบแบบนี้คะ่ะห้อมน้อยๆแม่นะคะห้อมกองกีดอ่าอันนี้ชื่อชื่อห้อมกองกีดนะคะเดินได้คนเดียวนะคะอ่าใครใครอยากพิสูจน์ขาขึ้นข้างบนนะคะนะคะพิสูจน์เจ็ดสิบเจ็ดขั้นคะ่ะนะ บันได77ขั้นนะคะหมายถึงเดินขั้นอันนี้อันนี้ไปอย่างนี้เรื่อยๆจนถึงผาช่อเลยค่ะอ่ไม่เหนื่อยแต่นั้นต้องให้ให้คนขาแข็งอันนี้คือตอนขึ้นนะคะขึ้นบันได77ขั้นนะแล้วก็ไปที่ผาช่อเลยนะคะอันนี้เดินตามร่องน้ำนะก็ถึงผาช่อเหมือนกันอะ ถึงสามแยกนี้ให้เลือกเอาเวลาขึ้นอ่ะเวลาลงมันลงง่ายเข้าใจไหมเวลาลงลงบันไดอ,อ่ะขาลงอ่ะมันง่ายกว่าอ่าไป,ป, <ะ S 2> ปเราถึงจุดสามทางสามแยกแล้วนะคะนี่นะคะ <laughs> ขาสั่นเลยเรานะเรามาจากสถานีจอดรถเรามาถึงนี่สามแยกคุณต้องตัดสินใจนะจะขึ้นหรือจะขึ้นทางข้างบนหรือจะเดินข้างล่างนะคะเดินข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างขึ้นข้างลงเดินข้างล่างแล้วก็ลงข้างบนนะคะสั่นพอกันเลยค่ะนะตอนนี้เรากลับแล้วนะคะคําแนะนําจากมักคุเตศกลุ่มนี้ดอ่มักคุเตศน่ารักมาก แนะนำดีมากแตนมีนท่องเที่ยวด้วยนะคะอ่าอ่านะโอเคตอนนี้เราเดินกลับอเราเดินกลับแล้วนะคะแดดดีอาแดดล่มลมตกแล้วค่ะทุกคนนะคะสรุปแล้วคูดาโอเคสุดยอดสุดยอดสำหรับคูดานะไม่เคยเดินอะไรไกลกว่านี้ไม่เคยออกกำลังกายมหาโหดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะต้องให้ร่างกายแข็งแกร่งมากขึ้นนะต้องพยายามออกกำลังกายให้ให้หนักขึ้นเนาะนะคะ,ะต้องหัดแล้วนะหัวเข่าเราก็จะได้เออนขึ้นนี่ขาสั่นเลยเมื่อ,อ,มอ,อกอออี้ลงนี่ชิวๆเลยล่ละ กอย่างนะน้ำนิดนึงนะคะที่กลุ่มที่อ่<ฮ>ะเพราะว่าเราบอกแล้วนะคะว่าคุณก็คิดดูเวลาการลงบันไดกับขึ้นบันไดอะไรเหนื่อยกว่าใช่แต่เขาก็ดื้อที่จะขึ้นก็ปล่อยเขาไอนะ,นะเดี๋ยวเขาจะรู้ค่ะเพราะเราโดนมาแล้วอ่เราเลยหวังดีนะคะใช่เราเกือบช็อกนะอ่าอ่าเดี๋ยวเขาจะมีเขามีทางเลือกให้แล้วคุณไม่เลือกนะคะ เขาลังเลเพราะคุณดาแหละไปบอกเพราะว่าขึ้นทางนี้สวยกว่าเขาเลยไม่เชื่อเราเลยทีนี้เออเหรอพี่ดาแหละเวลาเวลาเป็นยูทูบเบอร์เราต้องบอกทางที่เหนื่อยน้อยให้เขาหน่อยต้องมีคนแบบสูงกว่าอะไรเยอะเหนื่อยจังเหนื่อยจังทุกคนลงข้างล่างเนาะพี่เข้าใจอไม่การขึ้นบันไดอะเวลาขึ้นเราเหนื่อยใช่ไหม มันเป็นวงกลมเองนะเดี๋ยวพี่อะค่ะลงนะพี่ค่อยลงบันไดค่ะเมื่อกี้บอกหลายคนแล้วบอนคนก็ดื้อไม่กดขึ้นมันแทกแทกเลยอู้มันใจสั่นมันะช็อกเลยพี่ไปตามร่องน้ำอ่ะเป็นไรอ่ะไม่ไม่ไม่ไ่ใช่มันมันจะลงทางขวาเลี้ยวขวาเดี๋ยวพี่จะเห็นบันไดสูงอ่ะที่มันเขียนว่าขาเข้าพี่พี่ลงทางร่องน้ำไปเลยอ่ะตรงไปทางมันทางราบเพราะว่าไม่งั้นแต่ตอนลงอ่ะ ลงบันไดเอาสวยอ่าหนูแนะนำเพราะเมื่อกี้หนูขึ้นบันไดก่อนเกือบตายนะตอนเราคุ้มแบบลงลงมืนดีกว่าเจ็ดสิบเจ็ดข้นเราขึ้นดอยสุเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราขึ้นล่างยางไม่ข้คะเราก็ชิลๆได้ไงเลี <c ười> <c ười> <c ười> ้ยวขวาก่อนนะคะเนี um. ่ยมันจะจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันสับสนอีกทางเดินอะไปไปทางเนี้ย ลงล่องเล็กๆกนะทานน้าเ,เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีทางแยกอีกก็คือไม่ต้องขึ้นบันได่กนขากลับอ่ะเดี๋ยวพี่เขาเลงจะเดี๋ยวพี่เขาขึ้นเป็นบันไดอ่ะแล้วพี่ลงมา,าไปถ่ายวิวเพราะว่าโดนมาแลว้ว <c oughs> เลย <c oughs> มันเหนื่อยคะ่ะเลยเป็นห่วงโอเคนะ่ะตอนนี้ชิวๆแล้วค่ะแดดไม่ร้อนโอ้แดดหายหมดแล้วทุกคนนะเดี๋ยวขากลับพอดีเนาะแวะสกายวอล์กวัดดอยสก็ตนะคะไปไหว้ พระธาตุดอยสะเก็ดนะคะก่อนที่เราจะเข้าที่พักแต่ถ้ามันยังไม่ถึงห้าโมงเราจะแวะเขื่อนแม่กวงนะคะทุกคนอันนี้ไม่รับปากเนาะนะ,ะเพราะนั้นสถานีต่อไปของเรามีอยู่สองสถานีนะถ้าทันเราจะได้ทั้งสองสถานีคือวัดดอยสะเก็ดนะคะเป็นเดินสกายวอล์กแล้วก็ที่เขื่อนแม่กวงนะคะ มาถึงตรงนี้ใครจะขึ้นข้างบนก็เป็นจุดชมวิวเหมือนนะอีกจุดหนึ่งนะคะอะแต่ไม่มีไม่มีหินนะคะจุดชมวิวนะคะสถานีจอดรถที่หนึ่งอ๋อที่เราจะลงมาเมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อแต่เรามาที่จอดรถสถานีที่สามข้างล่างนี้นะคะทุกคนนะคะอะสถานีที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นบันไดอีกร้อยสี่สิบกว่าขั้นนะแล้วก็ลงมาจุดนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวคูดานะอ่าอ่าตัวนี้มีเขาเรียกว่าสปาอุ้งเท้านะก็คือเดินถอดรองเท้าเดินนะคะทุกคนตรงนี้นะเขาจัดปูด้วยหินกรวดนะคะก็คือถอดรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่านะอ่าเป็นระยะอ่ากี่เมตรไม่แน่ใจนะคะนี่นะคะยาวไปประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะคะทุกคนนี่เขาจะทําเป็นกรวด ะะแล้วก็ถอดรองเท้าเดินนะสปาอุ้งเท้านะคะจากหินทานลํำน้ำที่ผาช่อนะคะน,นี่คือตรงนี้นะคะนี่นะเป็นทางเดินหินกรวดนะคะสปาอุ้งเท้านะคะนวดเท้านั่นเองนวดอุ้งเท้านะคะนะคะโอเคทริปนี้คุดาผ่าน <laughs> นะคะแนนสิบให้สิบเต็มนะ ผ่านข้าผ่านนะต่อไปคุดาจะได้เดินนะสถานีอื่นๆสถานที่อื่นๆที่ต้องเดินนะคะคุดาจะได้มีกําลังใจนะเพราะที่ผ่านมาไม่กล้าที่จะเดินนะคะเพราะกลัวหัวเข่าเป็นอันตรายนะตอนนี้คุดามาพิสูจน์ตัวเองได้หนึ่งจุดแล้วที่ผาช่อเพราะต้องเดินประมาณไป4 5สหนาทีกลับนะคะ โอเคทุกคนถึงที่จอดรถแล้วนะคะคุณดานะขอจบคลิปนี้ไว้กับทริปเดินชมผาช่อภูผ,ผาม่านหินแป้งหินทรายนะตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วางนะคะตรงนี้เป็นจุดทางขึ้นลานจอดรถที่3านะคะนี่นะคะก่อนที่จะขึ้นไปนะลานจอดรถมีนักท่องเที่ยวมาเป็นระยะระยะนะคะทุกคนยิ่งตอนนี้อากาศดีมากๆเลยไม่มีแดดนะคะขอบคุณนะคะ การผุพังจากอดีตถึงปัจจุบันนะคะนี่คือความเปลี่ยนแปลงของภูผาช่อจากปี2,556นะบนสุดนะดูและการเปลี่ยนแปลงของแผ่นหน้าผานะคะตรงลงมา2,558 3สามปีหสองปีผ่านมาเห็นไหมมีการกัดเซาะเนาะหกเห็นไหม เป็นล่องลึกลงไปนะคะแล้วก็สุดท้ายปี64ตรงนี้นะคะข้างล่าง64เห็นไหมน้ำกัดเซาะมากขึ้นแล้วก็67นะคะนี่นะ67ล่าสุดนะ68ยังไม่ได้ขึ้นนะคะ68ก็คือต้องหมดปีอะไรเขาก็จะถ่ายมาให้เปรียบเทียบเป็นปีปีอันนี้ขอจบไปกับ แผนผังความรู้การผุพังการเปลี่ยนแปลงของผาชอ่อตั้งแต่ปี 2556, 57, 58, 62, 64แล้วก็67ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีผาชอ่ออุทยานแห่งชาติแม่วงังอำเภอดอยหลอจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีเจ้า